สวัสดีค่ะ สวัสดี ลูกเพจ YouTube TikTok พี่กันนมแม่ค่ะ วันนี้พี่กันมาไลฟ์ให้ความรู้แล้วค่ะ ใครอยู่ก็เข้ามาฟังนะคะ วันนี้พี่กันก็มีสาระความรู้มาฝากพร้อมกับจะมาตอบคำถามนะคะ ที่คุณแม่สงสัยเรื่องของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ การดูแลตนเองระหว่างตั้งครรภ์คลอดหลังคลอด แล้วก็เรื่องของการเลี้ยงลูกนะคะ พิมพ์คำถามไว้ได้เลยนะคะ แต่ว่าเข้ามาแล้วก็อยากให้กล่าวทักทายกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจดีๆให้กับพี่กันนิดหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะไลฟ์ความรู้ในเรื่องของ การวัดไข้ให้ลูกเผอิญว่าบางที เวลาที่เราแบบลูกมีไข้ค่ะ การวัดไข้คือมันเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เรา สามารถบ่งบอก ได้ว่าลูกมีไข้ไหมนะคะ เราต้องวัดอย่างถูกวิธี การวัดไม่ถูกวิธี หากลูกมีไข้แต่เราวัดแล้วไข้ไม่ขึ้น แบบนี้ลูกก็จะไม่ได้รับยาและลูกอาจจะเกิดอันตรายได้ค่ะ พี่แกงก็เลยคิดว่างั้นเดี๋ยวเรามาทบทวนเรื่องของการวัดไข้กันดีไหมว่าการวัดไข้เนี่ยมีเทคนิคหรือมีข้อควรทำแบบไหนบ้างและการวัดไข้แต่ละชนิดเนี่ยการแปลผลเนี่ย แบบไหนที่บ่งบอกว่าลูกน้อยของคุณแม่กำลังมีปัญหาว่ามีไข้หรือว่าเป็นไข้นั่นเองค่ะ พร้อมกับช่วงท้ายเดี๋ยวจะแถมเรื่องของการดูแลเมื่อลูกมีไข้นะคะ ต่ำกับไข้สูงต้องดูแลยังไงมาบอกด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีวันจันทร์นะคะ สวัสดีคุณแก้วรั่วนะคะ สวัสดีคุณยุภาวันค่ะ ขอไลค์ขอแชร์ขอหัวใจให้กับพี่กันนะคะโอ้ TikTok เข้ามากันเยอะเลยนะคะ ถ้า TikTok มีคำถามนะคะ พี่กันอยากให้มาพิมพ์ทางหน้าเพจนะคะ ก็จะได้รับการเรียงคิวในการตอบคำถามค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มความรู้กันเลยดีกว่านะคะ เรื่องของแบบ การวัดไข้นะคะ ทีนี้การวัดไข้ที่ต้องมาบอกเพราะอะไรมันไม่ได้มีวิธีการเดียวนะคะ มันมีหลายวิธีการค่ะ แต่ละวิธีมีวิธีการวัดแบบไหน แบบไหนว่าบอกว่าลูกมีไข้นะคะ ดูแลยังไงนะคะ ถ้าลูกมีไข้แล้วนะคะ การวัดไข้ในร่างกายเนี่ย ถ้าแบ่งเป็นตามจุดต่างๆในร่างกายค่ะ แบ่งออกเป็น5จุดนะคะ คือมีทางปาก ทางรักแร้ ทางทวารหนัก ทางหู แล้วก็ทางผิวหนังค่ะถ้าแบ่งเป็นช่องทางการวัดนะ แต่ถ้าเกิดว่าแบ่งเป็นอุปกรณ์นะคะ คือเครื่องมือวัดอุณหภูมินะคะ ก็จะมีด้วยกัน3ชนิด แบบใหญ่ๆนะ แบ่งแบบใหญ่ๆ คือ3ชนิดนะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้ เป็นประหลอดตัวนี้ประหลอดแก้วนะคะประหลอดแก้วเป็นเครื่องมือที่แบบราคาถูกหาซื้อง่าย แม่นยำนะคะแต่ว่าใช้เวลาวัดค่อนข้างนานมักนิยมใช้วัดทางปากรักแร้นะคะถ้าประหลอดแก้วที่เป็นทางทวารหนักก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะแกไม่ได้หยิบมาโชว์นะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่1นะคะ2ก็จะเป็น อันนี้ก็นิยมใช้เนาะก็คือแบบดิจิตอลนะคะดิจิตอลอันนี้นะคะอันนี้เป็นแบบใช้งานง่ายกว่าประหลอดแก้วนะคะวัดไม่นานนะคะมีเสียงเตือนเมื่ออุณหภูมิเสร็จแล้วนะคะอันนี้ใช้วัดทางปากรักแร้นะคะ หรือในเด็กเล็กก็ใช้วัดทางทวารหนักได้นะคะ3ก็คือจะเป็นตัวอินฟราเรดนะคะคือตัวยิงอย่างนี้นะคะ ใช้แบบไม่สัมผัสร่างกายนะคะใช้ รังสีอินฟราเรดวัดความร้อนที่แผ่ออกมาจากร่างกายนะคะส่วนใหญ่ก็สะดวกตรงที่ว่ามัน เด็กก็จะไม่กลัวไม่อะไรเพราะเราใช้การอย่างนี้ยิงเข้าไปนะคะก็จะเด็กก็จะง่ายสำหรับเด็กนะคะแต่ว่าความแม่นยำเนี่ยก็จะน้อยกว่านะคะ ทีนี้ อันนี้สำคัญเดี๋ยวดูก่อนว่าเข้ากันมากันเยอะหรือยังสวัสดีค่ะขอไลค์ขอแชร์ให้พี่กันนิดนึงนะคะ ทีนี้คือสำคัญอยากจะบอกว่า ขั้นตอนการวัดไข้และการเตรียมตัวก่อนวัดไข้สิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยมันสำคัญคุณแม่จะต้องดูนะคะสิ่งที่ควรทำคือ ขั้นตอนในการวัดไข้แน่นอนเราต้องทำสะอาด อุปกรณ์หรือประหลอดวัดไข้ก่อนและหลังใช้ทุกครั้งเพื่อสุขอนามัยถึงแม้ว่าจะเป็นของใช้ที่ใช้ในบ้านใช้ส่วนตัวก็แนะนำว่าให้ควรทำสะอาดก่อนนะคะ ถ้าเป็นประหลอดวัดไข้แบบแก้ว นะคะก็คือแบบที่พี่กันโชว์นะคะเดี๋ยวพี่กันเปิดให้ดูนะ อันนี้ แบบนี้ต้องเช็คตัวประหลอดนะคะมันจะมีประหลอดสีเงินเงินเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าเห็นไหม เนี่ยมันจะเป็นมันจะมีเส้นประหลอดสีเงินเงินนะคะเดี๋ยวพี่กันใช้ปลายปากกาชี้ดีกว่า เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันจะมี แถวนี้นะคะเห็นไหม อันนี้ต้องต่ำกว่าค่า36ถึงจะเริ่มวัดได้โดยวิธีการคือเราสะบัดนะคะ พอสะบัดปุ๊บมันจะลงมานะคะ เมื่อก่อนสมัยพี่กันเรียนพยาบาลเนี่ยต้องซื้อเองอันละ35 บาทตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่แล้วนี่เห็นไหมคะต้องวัดต้องสลัดให้ต่ำนะคะแบบนี้เนาะ ต้องวัดอย่าลืมนะคะต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะให้ต่ำกว่า36หรือต่ำสุดๆเลยก็ได้นะคะ หลีกเลี่ยงกิจกรรมบางอย่างก่อนวัดไข้เพราะอาจจะทำให้ผล error ได้นะคะหรือส่งผลต่ออุณหภูมิกายให้สูงขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารเครื่องดื่มน้ำร้อนโอวัลตินร้อนกาแฟร้อนต่างๆนะคะ ซุปร้อนๆนะคะบางทีเราให้ลูกกินโอวัลตินร้อนหรือน้ำอุ่นไปแล้วมาวัดไข้ไข้ก็ขึ้นสูงอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะควรทิ้งช่วงหลังจากกินประมาณ 20-30 นาทีค่ะกรณีที่เพิ่งออกกำลังกายใช้กิจกรรมแรงกายเยอะนะคะหรือว่าอยู่กลางแจ้งแล้วกลับมาอย่างนี้ค่ะควร หรืออาบน้ำอุ่นแล้วก็เพิ่งออกจากการอาบน้ำอุ่นอย่างนี้ค่ะให้รอเวลาเมื่อเวลาผ่านไปประมาณ1ชั่วโมงแล้วค่อยวัดไข้ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคในการก่อนวัดไข้หรือว่าสิ่งแวดล้อมมีผลอย่างในเด็กเล็กห่อตัวแน่นเลยผ้าห่มห่มหลายชั้นเลยแล้ววัดไข้ลูกก็มีโอกาสที่จะ ไข้ขึ้นต้องแบบให้ลูกแบบอยู่สบายๆผ่อนคลายไม่อยู่ในที่อบอ้าวแล้วถึงค่อยวัดนะคะอันนี้ก็ฝากนิดนึงในเด็กเล็ก ทีนี้เรามาดูการวัดไข้ทั้งหมด5ช่องทางของร่างกายนะคะ นะคะ วิธีการวัดไข้ทางปากวิธีนี้เหมาะสำหรับเด็กที่สื่อสารได้แล้วนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วก็ประมาณ5ขวบนะคะไม่แนะนำให้เด็กที่ต่ำกว่า5ขวบวัดเพราะเสี่ยงที่เด็กจะกัดประหลอดแตกค่ะ โดยเฉพาะประหลอดนี้ประหลอดแก้วนะคะ โดยวิธีการวัดไข้ทางปากที่ถูกวิธีค่ะ ต้องดูว่าในช่องปากมีสิ่งใดตกค้างอยู่หรือเปล่าลูกอมหมากฝรั่งนะคะ และอย่าลืมหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารก่อนวัดไข้ 20-30 นาที วิธีการวัดนำประหลอดนะคะหรือเทอร์โมมิเตอร์ของเราเนี่ยสอดเข้าไปในปากโดยให้ส่วนปลายนะคะก็คือส่วนปลายคือตรงนี้นะคะส่วนปลายคือตรงนี้นะคะ อยู่ตำแหน่งใต้ลิ้นปิดปากให้สนิทปิดปากให้สนิทนะคะ ห้ามเคี้ยวหรือว่ากัดนะคะ รอสัญญาณ ถ้าเป็นประหลอดดิจิตอลอย่างนี้ให้รอสัญญาณประมาณ รอสัญญาณดังนะคะรอสัญญาณดังแต่ถ้าเป็นอย่างนี้นะคะวัดนาน 3-4 นาที โอเคไหมถึงจะ ได้ค่าหรือว่าจนกว่า ค่าประหลอดหรือว่าตัวสีเงินเงินมันนิ่งนะคะ ก็ถึงจะอ่านผลได้ ต่อไปค่ะ เป็นการวัดไข้ทางรักแร้ซึ่งเป็นวิธีที่ค่อนข้างสะดวกง่ายแล้วก็นิยมเนาะพี่แกงก็วัดลูกทางรักแร้เหมือนกันนะคะแต่ถามว่าแม่นยำน้อยที่สุดแม่นยำเท่ากับปากทางปากไหมไม่นะคะทางปากกับทางทวารหนักค่อนข้างแม่นยำนะ แต่วิธีนี้มันง่ายสะดวกเหมาะกับเด็กแหละค่ะบอกตรงๆนะคะ หลักการสำคัญคือเราจะไม่ ใส่เสื้อผ้าที่รัดแน่นเกินไปตอนวัดแล้วก็หลีกเลี่ยงการ วัดไข้หลังการอาบน้ำนะคะเพราะส่งผล ต่อค่าอุณหภูมินะคะวิธีการให้เรานำประหลอดวัดไข้เนี่ยค่ะ เปิดเครื่องสลัดประหลอดก่อนนะคะ ถ้าเป็นอันนี้ก็คือสลัด อันนี้ก็เปิดเครื่องเหน็บไว้ที่รักแร้ค่ะ โดยให้ตัวปลายวัดอุณหภูมินี้อยู่ตรงกึ่งกลางของรักแร้ ระวังอย่าให้หลุดเลยปลายบางคนโผล่อย่างนี้ไม่ได้นะคะ หลุดเลยไปดูด้วยนะคะ เด็กบางคนก็ดุกดิกดุกดิกเราต้องคอยจับอย่างนี้ไว้ให้นะคะ เหมือนเดิมการอ่านค่านะคะสำหรับประหลอดดิจิตอลนะคะ อันนี้ก็คือรอเครื่องดัง ซึ่งแต่ละเครื่องก็ไม่เหมือนกันนะ เราก็ต้องอ่านคู่มือกันนิดนึงนะคะ หมายถึงว่าเขาก็จะดังบางคน 2 นาที บางอัน 3-4 นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่รุ่น แล้วแต่ยี่ห้อนะคะ ให้รอสัญญาณดังขึ้นนะคะ ถ้าเป็นแบบ ดิจิตอล เอ้ย ถ้าเป็นแบบอันนี้ประหลอดวัดไข้นะคะ โดยทั่วไปแล้วก็จะใช้เวลาวัดประมาณ 4-5 นาที แต่กรณีเด็กฟังไว้ในคุณแม่นะคะ ทารกคลอดครบกำหนด ถ้าใช้ประหลอดวัดไข้เป็นแบบนี้ นอกจากสลัดให้ต่ำกว่า 36 แล้ว ต้องวัดทางรักแร้นาน 8 นาทีในเด็กครบกำหนดคลอด ก็คือ 38 สัปดาห์ขึ้นไป แต่ถ้าเกิดว่าก่อนกำหนดให้วัดนาน 5 นาทีค่ะ ก็คือก่อน 38 สัปดาห์นะคะ วัดไข้ทางทวารหนักนะคะ อันนี้ใช้ในเด็กแรกเกิดนะ พูดง่ายๆ ในเด็กแรกเกิดเท่านั้น ในโรงพยาบาลเนี่ยก็ใช้ในเด็กแรกเกิดเท่านั้นนะคะ ไม่ค่อยอยากให้ใช้การวัดทางทวารหนักสักเท่าไหร่นะคะ สำหรับพี่กันนะคะ ก็คืออาจจะแนะนำคร่าวๆว่าเป็นวิธีการหนึ่งที่ใช้วัดในเด็กแรกเกิด เนื่องจากว่าเขาจะดูอุณหภูมิกาย แล้วก็จะเป็นการ ประเมินเรื่องของมีการมีรูทางทวารหนักด้วยนะคะ เขาก็จะวัด นาน 3 นาที กรณีเด็กครบกำหนดนะคะ ลึก 3 เซน แต่ถ้าเกิดว่าเด็กคลอดก่อนกำหนดก็ลึก 2.5 เซน นาน 3 นาทีค่ะ เราต้องยกขาเด็กขึ้นแล้วก็เสียบประหลอดลงไปเวลาพยาบาลวัดนะคะ อันนี้คุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ต้องรู้เยอะเพราะว่าไม่ได้ค่อยแนะนำให้วัดเท่าไหร่นะคะ การวัดไข้ทางหูพี่กันไม่มีอุปกรณ์มาโชว์นะคะเป็นหลักการใช้อินฟราเรดเหมือนกันนะคะ เหมาะสำหรับเด็กอายุ 3 เดือนขึ้นไป เพราะเป็น ขนาดหูเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วแบบสามารถหยอด สอดแทรกเครื่องมือเข้าไปได้นะคะ ใช้เวลาแป๊บเดียวเสร็จเนาะค่อนข้างก็ความแม่นยำก็ใช้ได้อยู่นะคะ โดยก่อนการวัดอย่าลืมทำความสะอาดอุปกรณ์นะคะ ใช้ หลังวัดเสร็จก็ต้องใช้ฝาครอบตรงอินฟราเรดที่จับอุณหภูมินะคะ ตรวจสอบหูว่ามีสิ่งผิดปกติหรือมีอะไรขัดขวางหรือเปล่า มีอะไรอุดตันหรือเปล่านะคะ วิธีการวัดเราจะต้องดึงใบหูของลูกค่ะ ถ้าเป็นเด็กต่ำกว่า 12 เดือน ให้ดึงติ่งหูลงและ เอียงไปทางด้านหลังแบบนี้ เพื่อให้เห็นรูหูชัดแล้วก็สอดเทอร์โมมิเตอร์เข้าไปในรูหูได้นะคะ เมื่อเอาเทอร์โมมิเตอร์วัดสอดเข้าไปปุ๊บดิ ปุ๊บ เสร็จก็เอามาอ่านนะคะ การวัดไข้ทางหูแนะนำวัดสักอย่างน้อย2ครั้งค่ะ เพื่อป้องกันความคลาดเคลื่อนแล้วก็หาค่าเฉลี่ยนะคะ ไม่เหมาะกับในเด็กเล็กต่ำกว่า3เดือนนะ ต่อไปการวัดไข้ทางผิวหนังนะคะ อันนี้ก็สะดวก เด็กบางคนที่กลัวคุณหมอกลัวเครื่องมือการวัดไข้อันนี้ก็อาจจะนำมาใช้ได้นะคะ แต่ถามว่าแม่นยำน้อย ถ้าอันนี้คือความแม่นยำก็คือจะน้อยกว่าอย่างอื่นนะคะ คือจะมีการใช้2วิธีคือการใช้อันนี้ค่ะ ตัวยิงนะคะ กับตัวแปะหน้าผากนะคะ ตัวแปะหน้าผากเนี่ยเด็กก็อาจจะไม่ชอบนะคะ ส่วนใหญ่เราตอนนี้เราก็จะเห็นเป็นตัวนี้เนาะ หลักการของการใช้ตัวนี้สำคัญมากนะคะ ไม่งั้นจะได้ค่าที่ไม่แน่นอนค่ะ ผู้ถูกวัดหรือว่าเด็กเนี่ยต้องอยู่นิ่งๆ ไม่มีอะไรขัดขวางบนหน้าผาก ถ้าแปะแผ่นลดอุณหภูมิที่หน้าผากต้องเอาออก เช็ดทำความสะอาดก่อนนะคะ และวิธีการวัดต้องตั้งฉากกับหน้าผาก เดี๋ยวพี่กันทำให้ดูนะคะ อันนี้คือไม่ตั้งฉาก นึกออกไหม อันนี้ไม่ตั้งฉาก อันนี้ไม่ตั้งฉาก ถ้าตั้งฉากคือแบบนี้นะคะ ยิง ส่วนระยะเนี่ยให้อ่านคู่มือ ระยะ คือความห่างอย่างเงี้ยค่ะ ว่าจะไกลใกล้อย่างเงี้ย ลองอ่านที่คู่มือของแต่ละยี่ห้อนะคะ ว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยบอกว่าเท่าไหร่เนาะ เนี่ยต้องตั้งฉากแบบนี้เห็นไหม แล้วก็ค่อยยิงนะคะ เปิดเครื่องยิงตั้งฉากนะคะ วันก่อนพี่การลงแชร์ไปแล้วนะคะสำหรับ เทอร์โมมิเตอร์ที่ค่อนข้างได้มาตรฐาน คือนอกจากวิธีการที่พี่การบอกแล้ว พี่การแนะนำว่าต้องเลือกยี่ห้อที่ได้มาตรฐาน แล้วก็ต้องระวังในการซื้อนิดนึงค่ะ ซื้อจากร้านขายยาที่มั่นใจได้นะคะ ซื้อจากถ้าเป็นช้อปปิ้งออนไลน์เนาะ Lazada Shopee ก็แนะนำว่าจะต้องเป็นร้านแบบร้านมอหรือว่าร้านที่ร้านแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ได้มาตรฐานมีรีวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องเลือกนิดนึง บางทีอาจจะเป็นยี่ห้อของเขาแต่ว่าปลอมก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ Terumo ที่พี่แกแนะนำนะคะวันนั้น อันนี้ของโรงพยาบาลนะคะ โอเค ถึงวิธีมาอ่านค่านะคะ อ่านค่าเนี่ยคือ ในการวัด5ช่องทางของร่างกายเนี่ยการอ่านค่านะคะ อะไรอ่ะ ไม่ใช่การอ่านค่า จะบอกการแปลผลนะคะ มันก็จะมีอุณหภูมิที่ แตกต่างกันนะคะ คือ ถ้าทางปากนะคะ เกณฑ์จะอยู่ที่ 35.5 ถึง 37.5 เกณฑ์แบบนี้แสดงว่าถ้าเกิน 37.5 แสดงว่าเป็นไงคะ ลูกมีไข้นะคะ ทางทวารหนักนะคะ 36.6 ถึง 38 องศานะคะ เกิน 38 ถือว่ามีไข้ ทางรักแร้นะคะ 34.7 ถึง 37.3 องศาเซลเซียส เห็นไหมว่าทางรักแร้จะน้อยกว่าทางปาก เพราะว่าความ ทางรักแร้เนี่ยมันจะ วัดได้น้อยหรือว่าต่ำกว่าทางปากค่ะ เราเลยใช้เกณฑ์ 37.3 นะคะถ้าทางหูนะคะ 35.8 ถึง 38 องศา ถ้าวัดได้ 38 องศาถือว่าลูกมีไข้ วัด เน้นย้ำทางที่วัดกันบ่อยๆก่อนดีกว่า ทางรักแร้นะคะ ก็คือใช้ประหลอดอันนี้ ถ้าได้ค่า เกิน 37.3 ให้สันนิษฐานได้ว่าแน่นอนว่าลูกมีไข้ ก็คือแปลผลว่าลูกมีไข้นั่นเองค่ะ นะคะ แต่ทีนี้ โอเคไหม เพราะว่าค่ามันจะคลาดเคลื่อนวัดทางปากนะคะ ที่ต้อง 37.5 องศานะคะ ทีนี้ถ้าวัดแล้วลูกมีไข้ต้องทำยังไงนะคะ ลูกมีไข้เนี่ย ถ้าไข้ 37.5 ถึง 38.4 เนี่ย ก็อยู่เป็นเกณฑ์ไข้ต่ำ 37.5 ถึง 38.4 ถือว่าเป็นเกณฑ์ไข้ต่ำ ถ้าวัดทางปากนะ วิธีการเราต้องให้ดูแลให้ลูกกินน้ำกินนมให้เพียงพอนะคะ เช็ดตัวลดไข้ทำได้นะคะ 15-20 นาทีจนกว่าไข้จะลดนะคะ เน้นบริเวณคอ รักแร้ ขาหนีบนะคะ เวลาวัดไข้นะคะ สวมเสื้อผ้าบางๆ ไม่ห่มผ้านะคะ ยกเว้นกรณีหนาวสั่นถึงค่อยห่มผ้าให้ลูก เพราะว่าอากาศความร้อนจะได้มีการระบายได้นะคะ ไม่เปิดแอร์ เพราะว่าถ้าเปิดแอร์เราต้องห่มผ้าให้ลูกนึกออกไหม เราก็ให้นอนในที่อากาศพัดผ่านนะ เปิดพัดลมพัดผ่านไปผ่านมา ใส่เสื้อผ้าบางๆนิดนึงนะคะ ห้ามเปิดพัดลมจ่อตัวนะคะ ไม่แนะนำเปิดแอร์นะคะ กรณีไข้สูงก็คือไข้เกิน 38.5 องศาเนี่ย นอกจากปฏิบัติตัวตามไข้ต่ำแล้วนะคะ แนะนำว่ากินยาลดไข้ด้วยนะคะ 38.5 นะคะ และถ้าเป็นนานเกิน 3 วันควรไปหาคุณหมอนะคะ หลังกินยาลดไข้นะคะ หลังกินยาลดไข้เราต้องติดตามนะ หลังกินยา หลังเช็ดตัวนะคะ หลังเช็ดตัว 30 นาทีให้วัดไข้ซ้ำนะคะ ว่าเราเช็ดตัวเราได้ประสิทธิภาพหรือเปล่า ไข้ลงไหม โดยส่วนใหญ่ถ้าเช็ดได้ประสิทธิภาพ ไข้ลง หลังให้กินยา อย่างหลังกินยาลดไข้ 1 ชั่วโมงนะคะ ก็ต้องวัดซ้ำนะคะ วัดไข้ซ้ำนะคะ เพื่อประเมินภาวะไข้ว่าลูกกินยาแล้วเอาอยู่ไหม ถ้าลูกกินยาแล้วเอาไม่อยู่เนี่ย รีบไปโรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าลูกอาจจะมีอาการที่รุนแรง จนทำให้การกินยาเอาไม่อยู่ นะคะ ซึ่งเวลาที่พี่กันจะแนะนำคุณแม่นะคะ เวลาที่สมมติลูกนอนแล้วตื่นแล้วมามีไข้ใช่ไหมเราวัดไข้ลูกเนี่ยเฮ้ยลูกมีไข้สิ่งที่เราควรทำอันดับแรกป้อนยาค่ะ แล้วก็พาลูกไปเช็ดตัว แต่ไม่เหมาะกับเด็กที่เช็ดตัวแล้วร้องไห้มาก เพราะว่าอาจจะอ้วกเอายาออกนะคะ อันนี้สำหรับเด็กโต เพราะพี่กันทำกับลูกพี่กัน แต่ถ้าเกิดว่าในเด็กเล็ก เช็ดตัวแล้วร้องไห้มาก ให้เราเช็ดตัวให้เสร็จก่อนแล้วค่อยป้อนยา ให้สงบแล้วค่อยป้อนยานะคะ แต่ว่าถ้าลูกไม่ร้องเนี่ยพี่กันแนะนำว่า เพราะเราอยากให้ลูกไข้ลงเร็วเราให้กินยาก่อนแล้วเราก็ไปเช็ดตัวพอเช็ดตัวเสร็จครึ่งชั่วโมงเราวัดไข้อะไข้มันจะลงนะคะอันนี้สำหรับเทคนิคพี่กันนะคะในเด็กโตในเด็กเล็กต้องดูเรื่องของกินยาแล้วอ้วกในเด็กบางคนพอเช็ดตัวเขาจะร้องไห้พอป้อนยาก่อนเขาก็จะอ้วกเอายาออกมานะคะ โอเคเนี่ยสำหรับการวัดไข้นะคะเมื่อกี้มีคุณแม่คำถามมานะคะ ลูกฉีดวัคซีนวันที่9แม่ต้องเตรียมอะไรเพื่อ ป้องกันลูกเป็นไข้ จริงๆแล้วเพื่อลูกเป็นไข้เมื่อลูกเป็นไข้ต้องเตรียมอะไรแน่นอนก็คือปรอทวัดไข้เนี่ยต้องมีประจำบ้านนะคะ เพราะบางทีเราอังตัวลูกเนี่ยเราไม่รู้ว่าลูกมีไข้ไหมพี่แกนก็เป็นคนนึงอังทีไรรู้สึกว่าลูกจะมีไข้ตลอดเพราะเด็กเขาอุณหภูมิกายสูงอยู่นะคะเด็กแบบ ลูกพี่กันอ่ะ 7-8 ขวบเนี่ยเขาก็จะแบบคำตัวมันอุ่นๆตลอดเวลาต้องใช้ปรอทวัดไข้เท่านั้นถึงจะรู้ว่าตกลงลูกมีไข้ไหมเพราะแม่เป็นพวกนอยด้วยนะคะ เตรียมอะไรก็ปรอทวัดไข้แล้วก็ยาลดไข้เนี่ยคุณลูกด้วยความที่ลูกอายุน้อยมากพี่แกแนะนำว่าตอนที่ไปฉีดวัคซีนนะคะก็ขอยาพาราหรือว่าขอยาลดไข้กลับมาเลยให้คุณหมอคำนวณปริมาณยามาเลยถ้ามีไข้สูงก็จะได้กินยาลดไข้ได้นะคะ ก่อนไปก็ให้ลูกได้รับอาหารน้ำอย่างเพียงพอก่อนนะคะ คุณแม่ให้นมทานผักสดได้ไหมลูก6 เดือนแล้วได้ ล้างให้สะอาดนะคะกินได้ผักสดไม่ได้ห้ามนะคะต่อให้ 1-2 เดือนพี่แกงก็ไม่ได้ห้ามนะคะหลังคลอดใหม่ๆก็ไม่ได้ห้ามแม่แม่ให้นมไม่ได้ห้ามกินผักสดนะคะ น้องกินนมแม่น้ำหนักเกินเกณฑ์ต้องลดนมไหมคะน้อง3 เดือนจะ8 โลแล้วส่วนใหญ่นมแม่ก็จะไม่ได้ให้ ลดนมนะคะแต่สิ่งหนึ่งก็คือว่าต้องดูว่าลูกของเราเนี่ยเขาอึดอัดไหมเวลากินนมเสร็จถ้ากินนมเยอะมากเนี่ยเขาจะเอียดเอียดอัดอาดดูเหมือนไม่สุขสบายทั้งที่ควรจะหลับสบายใช่ไหม หลังกินนมอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะบอกว่าถ้ามีอาการอย่างเงี้ยก็แนะนำว่าให้ จำกัดปริมาณนมนิดนึงแล้วใช้จุกหลอกแทนนะคะหรือให้ดูดเต้าข้างที่นมมันหมดแล้วอะค่ะไม่ต้องเปลี่ยนเต้า นะคะ คุณดุษฎีสวัสดีค่ะคุณอิงสวัสดีค่ะลูกได้8 เดือนแล้วประจำเดือนยังไม่มาเลยให้นมแม่อยู่หรือเปล่าคะ ถ้าให้นมแม่สม่ำเสมออาจไม่มาได้แต่ถ้าไม่ได้ให้ไม่ได้คุมกำเนิดนะคะ อันนี้ต้องไปปรึกษาคุณหมอแล้วนะคะ ลูกไข้สูง40 plus 40 บวกหัวใจเต้น200กว่าตรวจฉี่ปอดเลือดก็ปกติน้องเป็นอะไรตอนนี้หายแล้วแต่แม่ก็กังวล กลัวต้องเป็นอีก ตรวจฉี่ปอดเลือดก็ปกติน้องเป็นอะไรโอ้โหอันนี้พี่เกดก็บอกไม่ได้เลยคุณแม่น้องแทนฝันนะคะ สาเหตุจากไข้เนี่ยมันก็สมมติว่ามาจากฉีดวัคซีนก็คือช่วงที่ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกัน ร่างกายจะมีปฏิกิริยาที่ทำให้ร่างกายมีไข้ การอักเสบ ซึ่งเราจะเรียกว่าเรื่องของการอักเสบนะคะ ก็คือเรื่องของการติดเชื้อในระบบต่างๆของร่างกายที่ทำให้เด็กแสดงออกด้วยอาการไข้ เช่น การที่ปอดติดเชื้อ ติดเชื้อในกระแสเลือด ถ้าเลวร้ายหน่อยนะติดเชื้อในกระแสเลือดอะไรอย่างนี้ที่ทำให้ลูก มีไข้สูงนะคะ การมีไข้จากการไข้หวัด เชื้อไวรัสอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ ไข้เลือดออก ไข้หวัดโควิดอะไรเงี้ย คือแบบเนี่ยอันคือเชื้อไวรัสเนาะ อย่างเงี้ยค่ะ เป็นไข้ก็มีไข้ การทำงานของไตที่ผิดปกตินะคะ ไตอักเสบนะคะ ก็มีไข้ได้นะคะ บางทีก็ ถ้าเกิดลูกมีแผลมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าแผลดูบวมแบบไม่ดีแล้วลูกมีไข้นะคะ อันนี้แสดงว่าก็อาจจะติดเชื้อแล้วก็ลูกมีไข้จากแผลนั้นนะคะ ก็เป็นได้ อันนี้พี่กันพูดโดยแบบประมาณให้ฟังนะคะ ว่ามันมีอันนี้นี้ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเผิดพูดแล้วอาจจะไม่ได้ตรงกับลูกของคุณแม่นะคะ นี่คือสาเหตุที่ทำให้ร่างกาย ของลูกมีไข้ได้นะคะ คุณแม่ลุงบอกว่าน้อง5เดือนติดเต้ามากค่ะ อยากให้กินขวดนะคะ กินขวดเป็นนมผสมมีวิธีไหม ถ้ากินขวดนะคะ พี่กันอยากให้แม่ให้ลูกกินนมแม่ถึง6เดือนนะคะ ถ้าจะเป็นขวดได้ไหมได้ แต่ขอให้บีบนมแม่ออกมาให้ลูกกินขวดนะคะ การที่ลูกจะกินขวดเนี่ย บางทีอ่ะ ถ้าเราจะฝึกให้ลูกกินขวดแล้วเราไปฝึกนมผสมเลยเนี่ย เขาอาจจะยังไม่กิน เพราะว่ารสชาตินมมันต่างกันนะคะ ให้เอานมแม่มาใส่ขวดให้ลูกกินก่อน แล้วดูว่าลูกกินไหม ถ้าลูกยังไม่ยอมกิน อันเนี้ย ทีเนี้ยจะเป็นเทคนิคแล้วว่าต้องใช้ยังไงให้ลูกกินขวดนะคะ ให้คนอื่นเป็นคนป้อนโดยที่ไม่เห็นคุณแม่นะคะ เลือกจุกนมที่เสมือนนมแม่คือฐานกว้างๆ นิ่มๆนะคะ ก็จะช่วยได้ 37.4 ไข้ต่ำ ใช่ เพราะว่าวัดทางรักแร้ใช่ไหมคะคุณแม่ เพราะรักแร้เราให้เกณฑ์ 37.3 เนอะ น้องอายุ 9 เดือน ให้น้องเลิกเต้าได้ 4 วันแล้วค่ะ น้องยังไม่ค่อยดูดขวดเลย กินนมได้น้อย พี่กันมีวิธีแนะนำไหมคะ คือตอนนี้ แม่เป็นกังวลมากนะคะ เป็นธรรมดาที่หลังจากที่เราเลิกเต้าเขาจะกินนมน้อยลงนะคะ แต่ว่าถ้ายังกินอยู่เนี่ย ก็ถือว่าโอเค รับได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเด็กเนี่ยเขาก็มีสัญชาตญาณการอยู่รอดไงคะ เขาไม่มีทางปล่อยให้ตัวเองอด ไม่ต้องกังวลนะคะ เราก็ป้อนข้าว3มื้อไป 9 เดือนนะคะ จริงๆแล้วถ้าวัย 9 เดือน 10 เดือน พี่กันเหมือนจะมีคำถามเนี้ยใน inbox ด้วย อ่านแล้วพี่กันยังไม่ได้มีเวลาเข้าไปตอบนะคะ คือ 9 เดือน 10 เดือนอย่างเงี้ยค่ะ พี่กันไม่ได้อยากให้มาฝึกขวดนะคะ บอกเลย เพราะเด็กกินหลอดได้แล้ว กินหลอด ดูดหลอด ดูดแก้วหัดดื่มอะไรเงี้ยได้แล้ว เพราะอะไร เดี๋ยวเราต้องมานั่งเลิกขวดตอนอายุ1ขวบอีก แล้วมันแค่3เดือนเท่านั้น ให้หลอดเลยนะคะ คุณแม่มุกบอกว่าใช้ดิจิตอลเนาะน้องกินนมแม่ค่ะน้ำหนักเกินเกณฑ์ต้องลดนมไหมคะน้อง3เดือนจะ8โลอ๋อนี่ตอบไปแล้วเนาะ ฉีดวัคซีน4เดือนกลับมามีไข้ 37.6 ส่วนใหญ่แล้วไข้จากวัคซีนเนี่ยก็ไข้จะประมาณนี้ค่ะไข้ต่ำๆนะคะเช็ดตัวลดไข้เอานะคะ เวลาไอ จู่น้องจะบวมใหญ่เป็นเฉพาะตอนฉี่น้องเป็นอะไรไหม เวลาน้องฉี่ไอจูอ๋อไม่ใช่ตอนไอพี่ก็งงตกลงเป็นบวมตอนฉี่หรือว่า ตอน ไอ อ๋อบวมตอนฉี่นะคะ แล้วตอนร้องมีบวมมีอะไรไหมถ้าไม่มีนะคะก็ไม่เป็นอะไรนะคะ น้อง1ขวบ4เดือนเป็นหวัดแล้วน้ำลายชอบไหลตลอด พอหายน้ำมูกไหลแล้วน้ำลายก็ยังไหลอยู่น้องยังปกติไหมคะ ขวบ4เดือนเนาะ เป็นอยู่นานไหมบางทีปากมันร้อนหรือว่ามีแผลร้อนในหรืออะไรลองดูนะคะก็จะทำให้น้ำลายไหลได้นะคะเหมือนแบบกลืนน้ำลายแล้วมันแสบเขาก็เลยจะไม่ค่อยกลืนนะคะเจ็บคออะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกอาจจะไม่กลืนน้ำลายก็อาการอาจจะยังคงอยู่เป็น 1-2 อาทิตย์แต่ว่าถ้ายังมีน้ำลายหายป่วยไป2อาทิตย์แล้วน้ำลายยังไหลอยู่อะไรเงี้ยก็ลองไปปรึกษาคุณหมอได้เลย ใช้แบบยิงหน้าผากได้ไหมนะคะแบบรักแร้สัญญาณยังไม่ทันดังเลยน้องดึงออกแล้วไม่ยอมอยู่นิ่งเลยใช่นะคะ ส่วนใหญ่เด็กจะไม่ค่อยอยู่นิ่งเทคนิคของพี่กันนะคะก็คือจะใช้รักแร้ตอนไหนรู้ไหม ตอนที่กินนมหรือหลับแล้วเราก็จับไว้ให้เขาจับนะคะรักแร้นะคะตอนกินนมนะคะอันเนี้ยก็คือกินนมเต้าหรือกินนมขวดก็ได้เพราะส่วนใหญ่เด็กจะเพลินนะคะแต่ถ้าไม่ยอมถามว่าใช้ยิงหน้าผากได้ไหมก็คือเมื่อกี้ก็คือ ยิงได้ค่ะยิงหน้าผากได้แต่ต้องแบบ อ่านคู่มือการใช้งานเลือกที่ได้มาตรฐานและยิงแบบตั้งฉากนะคะตั้งฉาก สวัสดีคุณแม่นันทพรค่ะ ทำให้ลูกเลิกเต้าได้ตอนนี้น้อง2 ขวบครึ่งแล้วแม่อยากให้เลิกนมมากให้ลดมื้อก่อนโดยเฉพาะมื้อกลางวันพาไปทำกิจกรรมอย่างอื่นพาไปกินนมให้อิ่มกินนมแบบกล่องกินข้าวให้อิ่มเล่นให้มาก
แม่ทำบริการศัลยกรรม
แม่เองก็อย่าพยายามเอาลูกเข้าแบบติดหน้าอกใส่เสื้อผ้าที่ค่อนข้างมิดชิดอย่าให้เห็นหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วยได้ให้ลดมื้อกลางวันก่อนโอเคนะคะวันนี้บ่ายโมงแล้วพี่กันต้องไปทำงานก่อนแล้วนะคะเกินเวลานะคะขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้อยากฟังเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใครมาทีหลังก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่กันด้วยนะคะวันนี้พี่กันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ